ลาก่อย Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยหลังจากรอคอยมานานนะครับ แพทใหม่ เจ็ดจุดสามหนึ่ง ดี ก็ได้มาแล้ว พร้อมกับ Battle Report Update นะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆพอสมควรใน Dota Plus นั่นเองที่ไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็มานั่งคุยกันว่าในแพทใหม่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ แต่ละอันน่าตื่นเต้นยังไง และจะมีคลิปไหนของช่องเราที่หมดอายุบ้างในวันนี้นะ <laughs> ก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม มากดเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะ Dota Plus Summer สองพันยี่สิบสอง คือเอาจริง Dota Plus เนี่ยมันมันไม่ได้อัปเดตอะไรนานมากแล้วนะ จนจนผมนี่คือไม่ได้ ไม่ได้ต่ออายุแล้วนะ อ่ามาดูกันนะฮะ เอ่อ Battle Report ฟีเจอร์ใหม่นะครับ เอ่อวิเคราะห์การเล่นของคุณในซีซั่นที่ผ่านมา แล้วก็คำนวณฮีโร่ที่ดีที่สุด ตำแหน่ง แล้วก็stat เทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ก็เหมือนสรุปสถิติการเล่นของเราอะไรเนาะ เนี่ย support เก่งสุดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็สถิติที่น่าสนใจต่างๆนะครับสำหรับคนที่ชอบสถิติเนี่ยก็น่าจะชอบอันนี้นะ แต่ว่าอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆก็คือมันคิดทั้งซีซั่นเลยนะ แปลว่าเออประมาณ สามสี่ เดือนอะจะได้ไอเนี้ยมาแค่อันเดียวเองอะ ก็ไม่ได้แบบเป็นอะไรที่บ่อยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ใน report เนี่ยก็มีไฮไลท์ให้ด้วยนะครับ ว่าเล่นไปเท่าไหร่ damage สูงสุดเท่าไหร่ต่างๆ แล้วก็มีเกมที่น่าจดจำอย่างเช่นเกมที่เนี่ยนานที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ เอาจริงก็แอบดูทั่วไปนะ ผมรู้สึกว่าบางคนที่แบบเป็นสายสถิติน่าจะใช้เว็บ อารมณ์ Dotabuff อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะติดตาม อะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ละแต่ละแมตช์เนี่ยก็มีตัวเหมือน Analytics ให้เพิ่มด้วยนะครับ Win Rate แต่ละฮีโร่ Deny เหมือนกับเราซอสเกมที่เราเล่นนะนะอันนี้คือฮีโร่ทั้งหมดที่เราเล่นมานะคิดว่านะอ่ะอย่าง ไอ ดี เนี่ยเล่นมาเล่นมา สามสิบ กว่าเกม win rate เท่าไหร่ แต่ละเกมเฉลี่ย deny เท่าไหร่ stack เท่าไหร่ แล้วก็ อ๋อ พวก achievement อ่ะ อันนี้เข้าใจได้ก็คือแจก shard เพิ่มตาม achievement ต่างๆ โอเค ก็ผมว่ามันก็ดูดีนะ แต่ว่า โอ้โห มัน <laughs> อย่างนานอ่ะ อันนี้ report นี่ March หนึ่งถึง June แปดกี่เดือนวะเนี่ย สามเดือนกว่า คือสามเดือนกว่าเป็นเวลาที่นานมากนะ ผมไม่อยากจะนับฟีเจอร์นี้ด้วยซ้ำนะ แต่ถ้าใครคิดว่าคุ้มก็จัดไปเนาะ Weekend Spotlight อะไรวะเนี่ย โอ้ ชวนมาเล่นโหมดใหม่นะ ก็คือถ้าเกิดเราเล่นโหมดที่มันสปอตไลท์อยู่เนี่ย เออ ตรงนี้มีไหมอ่า นี่ไง นี่ไง เล่นโหมดที่สปอตไลท์อยู่เนี่ย ก็จะได้ตัว shard เพิ่มนั่นเองนะ แค่นี้เองนะ แค่นี้เอง แต่ทำรูปซะสวยเลย เอ่อ Immortal Spell Effect ก็คือสามารถใส่เอฟเฟกต์ของไอเทม Immortal เนี่ย ใส่กับแฟชั่นของชุดอื่นได้นะครับ ก็ก็น่าสนใจนะ อันนี้สำหรับสายแฟชั่นนะ แล้วก็ Clip Builder เฮ้ย อันนี้เจ๋งตัดคลิปในเกมได้เลย เวลาช็อตเด็ดๆอะไรเงี้ย เฮ้ย อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ เอาไว้สำหรับคอนเทนต์ อัปเดตฟีเจอร์นะครับ Improve Avoid Player โอ้โห Avoid ได้อีกเยอะเลย <laughs> ใช้ใช้ไอ shard เพื่อเพิ่มจำนวนคนที่ avoid อหย่างวะ เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วก็จดได้ด้วยนะ จดได้ด้วยว่าทำไมถึง avoid คนนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เวลาได้ค่าต่อเนื่องนะครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นตรงตรงไอ้รูปฮีโร่เราข้างบนน่ะนะ เดี๋ยวให้ตัวอย่างให้ดูด้วย มันจะมีแบบเป็นไฟ เป็นทองทองแล้วก็เป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเอาจริงก็ค่อนข้างแพงนะ ผมคิดว่าไอ้ไอ้เนี่ยแสนห้า shard เนี่ย ค่อนข้างแพงมากๆเลยกว่ากว่าจะได้นี่น่าจะนานอยู่อะพวกเซตฮีโร่นี่ถูกกว่าอีกนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นด้วยนะ มันแค่นิดเดียวเองนะ อยู่ที่แบบกรอบฮีโร่เราอะดีไม่ดีไปดึงดูดึงดูดความสนใจศัตรูให้มาฆ่าเราซะมากกว่า แล้วก็ Treasure Set ต่างๆ แล้วก็ Relic ใส่ได้ทุกคน ไหนมาส่องไอตัว Treasure กันหน่อยสิ คือแต่ส่วนใหญ่ไอไอ Treasure ไอเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเอาจริงนะ มี Wraith King อันนึงผมบังอยู่อันนี้เนี่ยให้ดู Wraith King ก็เฉยๆมากเลยอะ่ะ มันจะขายใครวะเนี่ยเซตพวกเนี้ยเนอะคือยังไงเดี๋ยวอีกอีกสักพักหนึ่งผมว่าประมาณเดือนหน้าหรืออีกสักเดือนครึ่งอะ่ะ ไอสมุด ที ไอ มาแน่นอนนะ แล้วสมุด ที ไอ เนี่ยยังไงก็สวยกว่าไอพวกนี้แน่ๆ ฟันธงนะฮะ ก็รอรอ ที ไอ ทีเดียวแล้วกันเนอะคือผมว่ามันทำเหมือนดูเปลี่ยนเยอะแต่มันมันไม่ได้มีอะไรเลยนะไอพวกเนี้ย พวกเนี้ย มี Dota Plus Quest อ่าโอเค ทั้งซีซั่นได้แค่แสนหนึ่ง shard เอง โอ้ย ไอเอฟเฟกต์นั้นนั่นเดียวแสนห้าละ มี guild reward ใหม่ โอเค อ่ะ จบ ก็อันนี้เป็นการเปลี่ยน gameplay ละไอเนี้ยไอข้างบนเนี่ยมันดูดีแต่ผมว่ามันไม่ค่อยนะ มันแบบเขาเรียกอะไรอะคือส่วนตัวผมไม่ค่อยอินกับไอ้ Dota Plus เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่โดนทิ้งไปนานมากอะแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันก็ไม่ได้ดูดีขึ้นขนาดนั้นนะ บางอย่างแจก shard เพิ่มแต่ว่าเอาจริงของที่ซื้อได้ด้วยพวก shard อันเนี้ย มันไม่ได้มีอะไรที่น่าดึงดูดขนาดนั้นเลย มันมีเซตที่ไม่ค่อยสวยอยู่เยอะแยะไปหมด แค่นี้เองนะครับ ก็ส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้เติมไอไม่ได้ต่ออายุไอ Dota Plus เนี่ยสักพักแล้ว เพราะว่าเราสามารถดู win rate จาก bot ได้โดยที่ไม่ต้องเติมแล้วนะครับ แต่ถ้าใครเล่นบ่อยๆเนี่ยแล้วอยากจะผมคิดว่าสิ่งที่คุ้มที่สุดนะของของ Dota Plus นะก็คือ ไอตัว
Say hello to my little friend.
ตัวนี้แหละไอพวกพวก challenge ต่างๆ แล้วก็ไอเนี่ย relic อะซึ่งมันมีเวลด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เติมเนี่ยมันจะได้ถึงห้าเลเวลใช่ไหม แต่ถ้าเติมเนี่ยมันจะได้มากกว่านั้น ถ้าเมื่อกี้ที่มันเขียนอยู่นะ ตรงนี้นี่นี่นี่ไอตัว relic เนี่ย แล้วก็เก็บเวลฮีโร่ขึ้นไปอะไรเงี้ย ได้โบนัสฮีโร่ เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นประโยชน์หลักๆสำหรับผมนะ อ่ะโอเค งั้นเราไปต่อที่ประเด็นหลักคลิปนี้ดีกว่า gameplay update นะครับผม เจ็ดจุดสามหนึ่ง ดี มาสักที มาซี่นะเข้ากัปตันโหมดแล้ว เอ้า ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่ามาซี่ยังไม่ได้เข้ากัปตันโหมดเนี่ย โคตรนานเลยกว่ามาซี่จะได้เข้า ซี เอ็ม โรชานจะตีวอร์ดถ้าเกิดไม่มีศัตรูตัวอื่น โรชานจะทำลายวอร์ดทันที <laughs> bye bye Shadow Shaman อีชาแมนขี้โกง ปักงูเอาโรชานตั้งแต่เวลหกเลิกเล่นไปซะ <laughs> nerf ชาแมนนั่นเองเงี้ย แล้วก็ aura mana นะจาก creep นะลดลงนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ เป็น aura mana ที่แรงมากนะ ต้นเกมถ้า Doom ได้ไปอะไรเงี้ย หรือ Enchanted ไปจับมาเงี้ย โอ้โห ในเลน mana ไม่หมดเลย ไอเทมอัปเดตนะครับ Razor regen ลดจาก หนึ่งเหลือ ศูนย์จุดห้า New Talisman นะครับ ไม่มี Mana Cost Reduction สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว อ้าว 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 Goodbye Storm Spirit <laughs> Storm Spirit เล่นไม่ได้ละ ไม่เชิงเล่นไม่ได้หรอก แต่มันจะไม่มีแบบ เอออะไรสามนูสี่นูอะไรเงี้ย ไม่มีละ ได้ สามเปอร์เซ็นต์ Max Mana เพิ่มแทนนะครับ Mana Regen เพิ่มด้วยนะ โอ้สำหรับสาย int บางตัวเนี่ย อันนี้มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ตัวไหนที่ใช้ Max Mana เป็นหลักแบบ โอ ดี อะไรเงี้ย โอ ดี ได้ damage ด้วยนะเนี่ย ออกนูเนี่ย โอเคนะ ผมผมชอบอันนี้นะ คือเพราะว่าอันนี้มันทำให้ Storm Spirit โกงไปหน่อยอะ Healing Salve นะครับในเวลาเหลือครึ่งเดียว เวลาใช้ให้เพื่อน โอ้โห ราคาถูกลงสิบนะครับโอ้ยชอบมากนะครับ คือผมอะรู้สึกมานานแล้วว่าแบบการที่ support มานั่งปั๊มยาให้ carry นี่มันดูง่ายไปหน่อยอะมันดูแบบตอดมาเท่าไหร่ก็ปั๊มยากันไปแล้วเลนมันก็ คือส่วนใหญ่แผ่นเนี้ยถ้าถ้าสังเกตห้านาทีแรกอะมันจะไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ห่างอะไรกันเยอะ เพราะว่าต่อให้ไอ้ carry มันเลนอ่อนหน่อย โดนตอดเยอะหน่อย แต่ถ้ามี support เติมยาให้อะมันมันก็จะพอไปได้นะไอ้พวก carry อย่าง Spectre อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้อ่อนห้านาทีแรกนะมันอ่อนประมาณสักช่วงช่วงสิบนาทีอะไรเงี้ยมากกว่านะช่วงที่ศัตรูกำลัง peak peak เวลหกอะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีผลเวลาเราเลือก support อารมณ์แบบ Skywrath Mage เงี้ยพวก sup สายตอดอะ อาจจะอาจจะฮิตขึ้นก็ได้นะ sup ที่เอา mana ไปไปต่อเลือดศัตรูดีๆอะไรเงี้ยครับ น่าสนใจนะ เพราะว่าทีนี้มูลค่ามันเยอะขึ้นแล้วถ้าต้องมานั่งเติมเลือดอะ พวกฮีโร่ที่มี skill เวทต่อกันในเลนอย่างเงี้ย โอ้ Black King Bar แล้ว cooldown นั้นขึ้นสิบห้าวิ โอ้ชอบมาก nerf Black King Bar เป็นอะไรที่ดีเสมอ แต่ว่าผมกำลังคิดว่ามันจะทำให้เกมนานขึ้นหรือเปล่า เพราะแทนที่มันจะ fight ได้ทุกๆเจ็ดสิบห้าวิ มันจะ fight ได้ตอนเก้าสิบวิแทน แต่อย่างน้อย คือ Black Black King Bar เนี่ยมันก็เป็นไอเทมที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันดูแบบเก่งมากถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันมันก็แอบน่ารำคาญนิดนึง เพราะว่าแทบทุกเกมแข่งอ่ะต้องรอ timing บี เค บี กันทั้งนั้นเลยอ่ะ บี เค บี ชิ้นแรกอะไรเงี้ยฮีโร่หลายตัวออก บี เค บี ชิ้นแรกมาเพื่อแบบสู้ช่วงประมาณสิบหกนาทีสิบแปดนาทีแบบ Razor อะไรเงี้ยนะครับ ก็ การ nerf แบบเนี้ยผมคิดว่าจะ nerf ตัวสไตล์นั้นนะ nerf ตัวที่ซื้อ บี เค บี ไวๆอ่ะ แต่ถ้า late game แล้วมาเก้าสิบวิก็ไม่ได้แบบนานเกินรอขนาดนั้น แต่ช่วงกลางเกมเนี่ยบางทีเราอยากจะ fight ทีๆไง fight ทีๆ บี เค บี มาปุ๊บ fight ต่อ fight ต่ออะไรเงี้ยเอออาจจะมีผลตรงนั้นมากกว่า Razor กังก้าอะไรแนวๆนั้นนะครับ Butterfly โบนัส agi เพิ่มโอเค Crimson Guard damage block แรงขึ้นอ่าโอเค Linken cooldown เพิ่มนะฮะ โอ้ Linken โดน nerf เลยเว้ย Doom น่าจะชอบนะ เห็น patch นี้เลือกดูมาเจอ Linken ยับเลยอะ Satanic active lifesteal ลดลงนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห อันนี้ควรจะโดน nerf นานแล้ว ไอ้ดูเลือด Satanic เนี่ย Eternal Shard นะไอเทมที่ไม่มีใครซื้อแล้วนะฮะ ได้ต้านเวทเพิ่มแล้วก็ cooldown ลดลงหน่อย นิดเดียวเองอะ Bloodstone ได้ spell lifesteal เพิ่ม ลด cooldown Blood Pact ลง Bloodstone ก็ไม่ค่อยมีใครซื้อแล้วเหมือนกันนะก็เลยได้ buff นิดนึง Revenant's Brood อุ้ย cooldown สั้นลงเยอะมากเลยอะ วู้เจ๋งเจ๋งเจ๋งผมก็ว่า cooldown มันนานไปนะดูจากคลิปท็อปสันเมื่อวานอะล่าสุดอะ คือกดปุ๊บยิงได้ห้าทีแล้ว โอ้โห cooldown ตั้งสี่สิบห้าวิไอเทม late game อะไรเงี้ยเหลือยี่สิบห้าวิก็ดีนะ แล้วก็ cooldown เริ่มนับหลังจากทุกการโจมตีหมด อ่าโอเค เออ mana cost เพิ่มห้าสิบโอเค เออจะไม่ใช้ชาร์จการโจมตีแล้วเวลาเราตี unit ที่ต้านเวท อ่าโอเคเข้าใจได้ สามารถกดร่ายอีกครั้งหนึ่งตอน active เพื่อเอาการโจมตีที่เหลือออกแล้วเริ่ม cooldown อ่าเข้าใจก็ก็คือเวลาเราตีศัตรูถ้าเราตีสามทีมันตายแล้วเนี่ย ก็กดปิดเพื่อให้มันนับ cooldown ไม่ไม่ต้องแบบใช้อีกสองทีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการปรับนิดปรับหน่อยนะ ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นขนาดนั้นสุดท้ายไอ้ Revenant Brood เนี่ยก็เป็นไอเทมเฉพาะทางอยู่ดี แล้วก็ Rage Pack ไอเทมสุดขี้โกงนะที่ major นะฮะ model size เพิ่ม <laughs> Attack to Destroy ลดลง ทำให้เสาใหญ่ขึ้น แล้วก็ตีแตกง่ายขึ้น แล้วก็แจกตังค์เยอะขึ้นนะเออผมชอบ ชอบตรงที่เพิ่มขนาดเนี่ย จะได้สังเกตเห็นง่ายๆหน่อย <laughs> ไม่ต้องเอาไปแอบ โอเคหมดแล้วนะ item นะ มาดูที่ฮีโร่กันบ้าง Alchemist ลด mana cost charge เพิ่มเวลา ulti ให้นะห้าวินะฮะ แล้วก็เพิ่ม cooldown ห้าวิเช่นกัน เท่ากับว่าอัพไออะไร downtime เท่าเดิมแต่ว่าอยู่นานขึ้นซึ่งก็ดีนะครับ Alchemist เนี่ยเอาจริงแบบ nerf ไม่ใช่ nerf buff นิดเดียวนะ ถ้า carry ตัวอื่นใน patch อ่อนลงอะ Alchemist น่าจะกลับมาได้เลย เพราะว่า patch นี้มันก็ชอบอะไรที่ฟาร์มไวๆอยู่แล้วนะ Bristleback เพิ่มระยะ Nasal Goo นะครับ แล้วก็อุ้ยลด threshold skill สามด้วยว่ะ Bristleback นี่หายไปเลย patch ล่าสุด Bristleback หายไปเลยนะ คือเอาจริงมันก็มันเป็นฮีโร่ที่ผมว่ามันมันบวกเก่งนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ timing ปูดปาร์ช่วงประมาณเวลแปดเวลเก้าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้น Bristleback มันเพิ่งเริ่มฟาร์มเองได้ skill สองเต็ม ยังไม่ได้แบบตีคนเร็วขนาดนั้นอะเหมือนจะเก่งเร็วแต่ก็ต้องการ item พอสมควรอะไรเงี้ยนะครับ Centaur Warrunner นะครับ stun เวลาเพิ่มขึ้นนะ เวลแรกเพิ่มตั้ง ศูนย์จุดสี่ เวลสุดท้ายเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็น buff ที่ดีนะเซนทอร์ก็เป็นฮีโร่ที่กึ่งกึ่งอ่อนนะสำหรับผมนะ แล้วก็แค่ buff Hoofstomp เวลแรกๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงกับฮิตเลยหรือเปล่าไม่น่านะ ไม่น่านะ คือจุดอ่อนของเซนทอร์คือถ้าเราในช่วงกลางๆเงี้ย ถ้าเรา blink แล้วเรา stun แล้วแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็คือจบละ ก็คือต้องวิ่งออกมาอะไรเงี้ย เป็น offlane ที่งงๆนะครับ เทียบกับมาเงี้ยเก่งกว่าเยอะเลย มาได้ดีกว่าเยอะเลย stun มาไกลกว่าด้วย Chaos Knight นะ damage ของ Chaos Bolt ลดลง เวลสุดท้ายเท่าเดิมนะ แค่เบาลงช่วงแรกๆ แต่เวลแรกก็เบาลงเยอะอยู่ แล้วก็ดูดเลือดจาก Chaos Strike ลดลงเวลสุดท้าย สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดูดแรงอยู่ดีนะ Chaos Knight ตอนแรกคิดว่าน่าจะ nerf แรงกว่านี้เพราะว่ามันฮิตมาก แต่ว่าก็ nerf ไม่ไม่แรงขนาดนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย Clockwerk Battery Assault ทำ damage สองคูณกับ creep ว่ะ จุดอ่อนที่สุดของ Clockwerk คือไม่มี skill ฟาร์มใดๆเลยนะ และเคลียร์ wave ช้ามากนะ อันนี้เนี่ยทำให้ Clockwerk เคลียร์ wave เร็วขึ้นแน่ๆนะ น่าจะชอบนะ ผมคิดว่าคนเล่น Clockwerk น่าจะชอบอันนี้นะ Crystal Maiden นะ base strength ลดลงจาก สิบแปดเหลือ สิบเจ็ด เอ้าทำไม nerf strength Maiden ล่ะ โอ้แต่เพิ่มระยะไล่ skill สองให้ บวก slow skill หนึ่งให้นะครับ nerf strength มันทำไมอ่ะ เดี๋ยวทำไมอ่ะ ผมมีปัญหากับอันนี้ โอ้โห nerf ทำไมเนี่ยหนึ่งเนี่ย เลือดหายไปยี่สิบเนี่ย nerf ทำไมครับ ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเล่นอยู่แล้ว สงสารจะแย่อยู่แล้ว Crystal Maiden เนี่ย Dark Seer บวก agi หนึ่งแล้วก็โอ้โห nerf ไม่ใช่ nerf พูดผิด buff Dark Seer ว่ะ โอ้ Dark Seer มาแน่ทุกคนคือ Dark Seer ผมว่ามันมันเป็น offlane ที่แบบเก่งมากอยู่แล้วอะ แต่แค่ว่าปัญหาหนึ่งของ Dark Seer คือมันมันไม่ค่อยแบกเท่าไหร่คือ คือ patch เนี้ยมันเป็น patch อารมณ์แบบ offlane สายแบกอะแบบดูฮีโร่ที่แอมมา โอ จี ชอบเล่นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ละตัวมันแบกได้เลยถ้ารวยใช่ไหมถ้ารวยมันแบกทีมเลยอะแบบอะไรอะ Viper อะไรเงี้ยมา Timber อะไรเงี้ยนะครับแต่ Dark Seer มันไม่เชิงเป็นฮีโร่แนวนั้น Dark Seer มันรวยอะก็เก่งนะแต่ว่ามันก็อารมณ์แบบตัว sup อยู่ดีตัวทำจังหวะตัวป่วนอยู่ดีอะ แต่ผมคิดว่า Dark Seer สายที่ไอ้ทันดราเคยเล่นอะ ก็ เกือบเกือบจะเรียกว่าแบกอยู่นะไอ้ที่มัน blink แล้วต่อยคนอะแต่มันก็อารมณ์เหมือนตัวเซตอยู่ดีใช่ไหม blink แล้ว normal punch ต่อยมาอะไรเงี้ย Dark Willow นะ cooldown Shadow Realm ลดลงอ่ะโอเค นานไปหน่อยเวลแรก Dawnbreaker นะ strength growth น้อยลงหน่อย แต่ว่าได้ลด cooldown ulti แล้วก็เพิ่ม damage crit จาก Luminosity Dawnbreaker นี่ไอใน Major นี่แทบไม่เห็นเลยนะในกัปตันโหมดด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่ที่ หายเหมือนกัน Dazzle Shard Hex Duration เพิ่ม แล้วก็ heal ต่อ stack ของ Bad Juju เพิ่ม buff นิดเดียวนะ Dazzle นี่ก็หายเหมือนกัน Disruptor เพิ่มเวลา ulti เป็นหกวิเนี่ยนะ What ใบหกวิเลยเหรอ ใช่เหรอ ใบหมู่หกวินะ ดีมากเลยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ แต่มันจะเบาลงหรือเปล่าวะ หรือมันจะแรงขึ้น มันควรจะแรงขึ้นนะ ถ้า damage ต่อวิเท่าเดิมอะ
Where do you think you're going?
เออ
The war storm is upon
max damage per second เท่าเดิมแต่นานขึ้น แปลว่าถ้าเกิดศัตรูโดนแค่สองวิแรกเนี่ยอาจจะอาจจะโดนเบาลงก็ได้นะครับ เพราะว่า damage มันน่าจะเฉลี่ยไปอะเหมือนแทนที่ damage มันจะรีบรีบพุ่งขึ้นแล้วไปแรงในวิที่ห้ามันก็ไปแรงวิที่หกแทนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่แน่นะเหมือนจะดีแต่ว่าอาจจะเบาลงก็ได้นะครับ Dragon Knight base agi ลดสามแล้วก็ skill Fireball สั้นลงแล้วก็แคบลง อันนี้ดีนะ ผมว่า Fireball นี่ดีดีสุดๆอะออกทุกเกมอะ skill ฟาร์มใหม่แห่ง Dragon Knight Drow Ranger เพิ่ม talent เวลยี่ห้าให้คือเพิ่มทำไมเนี่ยเพิ่มสอง wave เป็นสาม wave ก็ดีมั้ง ใช่ไหม อย่างน้อยก็ Multishot ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Earthshaker นะครับ Aftershock เวลแรกๆนานขึ้นนะ ซึ่งก็โอเค เพราะว่า Aftershock เวลแรกนี่คืออย่างห่วยเลย ศูนย์จุดหก วินี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือน mini stun อะสั้นกว่า mini stun หลายๆ skill อีก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสั้นกว่า Lucent Beam ของลูน่าอีกอะไรเงี้ย ศูนย์จุดหก วิเนี่ย ทำให้ช่วงยืนเลน Earthshaker เวลหนึ่งเวลสองเวลสามช่วงช่วงเนี้ยอ่อนสุดๆไปเลยนะ เล่นไม่ได้เลย Elder Titan นะครับ ได้ speed ต่อ creep เยอะขึ้นแล้วก็ cooldown ulti ลดลง Ember ได้ strength เพิ่มหนึ่ง อะไรอะ buff Ember ทำไมอะ แต่ลด cast range Sleight of Fist ลง ห้าสิบ แต่ประเด็นคือ buff strength ทำไมอะ แล้วไปขโมย strength Maiden มาปะเนี่ย เอาคืนไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย Ember มึงฮิตกว่า Maiden เยอะเลย ไม่แฟร์เลย ทำไม Ember ถึงได้ buff strength แต่ทำไม Maiden ถึงได้ nerf strength อันนี้ไม่เข้าใจ ใครเข้าใจคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ Enigma cooldown เพิ่มนะครับ เออ อันนี้ดี เพราะว่า Enigma patch นี้เก่ง แล้วก็กิน creep นั่นแหละตัวดีเลยช่วงต้นเกมเนี่ย ตัดตัดประสบการณ์ศัตรูนะครับ Faceless Void เพิ่มระยะคาถาฟ้า Time Walk แล้วก็เพิ่ม Second Attack Delay เฮ้ย ไม่เร็วนะ ผมว่าผมว่าไอ้ Second Attack Delay เนี่ย เพิ่มอย่างเงี้ยไม่แย่นะ เพราะสมมติสมมุติว่ามันติด Double Bash อ่ะ มัน bash นานกว่าเดิมนะครับ นิดนิดเดียวอ่ะ มันนิดเดียวเอง มัน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วิเอาจริงมันไม่น่าจะรู้สึกอะไรขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยดีนะ ผมคิดว่าอันเนี้ยดีนะ แต่มันก็อาจจะมีข้อเสียแน่นอนคือ damage มันมาช้าลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วิอ่ะ อันนี้ก็แน่นอน Grimstroke รัศมีสั้นลง cooldown เพิ่มขึ้น โอ้ย Ink Swell โดน nerf Huskar นะครับ ได้ buff Inner Fire ช่วงแรกแต่ว่า nerf ไป สิบ ช่วงหลัง น่าจะชอบนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ Huskar ชอบอัพอันนี้ไว้หนึ่งอ่ะ ได้ damage เพิ่มนะครับ ไอ โอ Overcharge Speed เยอะขึ้นช่วงหลัง แต่ว่าช่วงแรกสั้นลงเยอะเลยโอ้โห เวลหนึ่งหายไป ยี่สิบห้าเนี่ย อันนี้มันมัน nerf ไอ combo อารมณ์แบบพวก Tusk ไอ โอ เวลหนึ่งอะไรเงี้ยที่เวลหนึ่งมัน buff เยอะๆ แล้วอัดแรงๆอ่ะ nerf ตัวนั้นไปได้นะครับคิดว่าอะไรนะครับ โดน nerf Illuminate อีกแล้วนะครับ แต่ว่านิดเดียวเนี่ย nerf แค่สิบห้า สิบเองเนี่ย มันน้อยมากเลยอ่ะ น่าจะ nerf ตำแหน่งกลางด้วยนะเนี่ยอันเนี้ย Legion Commander นะครับ ได้ลด cooldown skill สาม แล้วก็เพิ่ม talent damage ด้วยสิบห้า Legion Commander น่าจะเป็น offlane ตัวหนึ่งที่หายไปเลยช่วงเนี้ยแบบหายไปเหมือนกัน skill หยุดเดี่ยว cooldown สี่สิบ วิดีไม่พอนะครับในช่วงท้ายเกม มัน Legion Commander มันให้ feel ตัว support มากกว่าด้วยซ้ำใน patch หลังๆนะครับ คืออารมณ์มายืนแบบมายืน press เสีย attack ซ้อนเพื่อนอะไรเงี้ยนะ Leshrac นะเพิ่มจำนวนเป้าหมายแล้วก็ damage rescale ใหม่ เวลสุดท้ายแรงขึ้นเวลแรกเบาลง Lich ใช้ mana น้อยลงนะเอ้ยอันนี้ดีนะ ผมว่าร้อยเจ็ดสิบเยอะไปเยอะเลยร้อยสี่สิบกำลังดีเลย Lifestealer ทำ damage เพิ่มขึ้น ว้าว Lifestealer ได้ buff ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ทุกเวลเลย อย่างดีอ่ะ เพราะว่าเวลเวลเขาเรียกอะไรเวลสี่เดิมอ่ะคือเวลสามใหม่อ่ะนึกออกไหมคือมันแบบมันเพิ่มขึ้นมาแบบหนึ่งแต้ม skill เลย ลีน่านะครับ ได้ stack duration นานขึ้น ฉาบ damage เพิ่มขึ้น ฉาดลีน่าทำอะไรได้วะเนี่ย
Stormcrafter comes.
ฉาดลีน่ามี damage ด้วยเหรอ
Lena here.
ลีน่า spell ทำ damage สิบห้า ต่อ Fairy Soul Charge มันได้ เจ็ด ชาร์จมากสุดก็ ร้อยห้า เท่ากับว่า skill หนึ่ง skill สอง จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้า หน่วย ถ้าเราออก Aghanim Shard มันดีไหมเนี่ย ulti มันแรงอยู่แล้วคงไม่ได้อยากแรงกว่านั้นมั้งลีน่าน่าจะอยากเล่นแบบ ผมว่ามันคือ late game แหละ late game แบบของเต็มๆ แล้วเป็นลีน่าใส่เวทอ่ะ ก็มี Aghanim Shard มาเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ไลออนนะครับ skill หนึ่งพุ่งเร็วขึ้น Hex cooldown น้อยลงอุ้ย buff ไลออนด้วย ลูน่านะ Lucent Beam damage แรงขึ้นนะครับ สามสองศูนย์ แล้วนะ แล้วก็เพิ่ม mini stun ไอเวลยี่สิบห้าเยอะขึ้นด้วย ไลแคน critical damage แรงขึ้น โอเคแม็กนัท slow เยอะขึ้นนะ Skewer นะ แล้วก็ Shockwave Shockwave ลดเกาะนี่ต้องเป็นคาถาฟ้าแน่เลย เออ
Watch it.
คือหลายหลายตัวนี้แบบพอไม่เห็นนานๆหลายตัวนี่คือแบบฉันจำไม่ได้ละ Shockwave Erupt น่าจะเป็นอันนี้นะ นี่ไงจริงด้วย เออแม็กนัทคาถาฟ้าเนี่ยลดเกาะศัตรูได้นะ ตอนนี้ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิ่งที่โดนปรับตรงนี้นั่นเอง โอเค Shockwave slow เพิ่มขึ้นด้วยนะ อ๋อ แต่หลังๆมันแก้คาถาฟ้านี่หว่า ทุกอย่างคือคาถาฟ้าหมดเลยนะครับ แต่แม็กนัทออกคาถาฟ้าก็ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะจริง มาซี่ เอ้ย อุ้ยอุ้ยมาซี่ว่ะ โอ้โห ผมคิดถึงมากเลยมาซี่อ่ะ เพราะดูแข่งมาตั้งแต่หลายหลาย season คือเป็นฮีโร่ใหม่ที่มานานมากแล้ว แต่ว่าได้เข้ากับตันโหมดช้ามากเลยอ่ะ ผมคิดว่าในช่วง ที ไอ เนี่ยมีฮีโร่ใหม่ตัวต่อไปแน่นอนครับ จะเป็นตัวอะไรก็ทายไม่ถูกแล้วตอนนี้ เอ่อ cooldown สั้นลงนะ ulti แล้วก็ลดลดระยะโยนของ Dispose ลง ผมว่าดีนะ ลดลดลดระยะโยน skill หนึ่งคือดีนะ เพราะว่าทำให้ศัตรูเนี่ยหลบการโยนยากขึ้นนะครับ คือบางทีเวลาเราโยนไกลเกินไปเวลาเราโยนมาข้างหลังอ่ะ มันบางตัวมันไม่โดน stun อ่ะ มาโดนลด damage ลงแล้วก็ stun หอกสั้นลง ผมว่าอันนี้ดีนะ สองจุดแปด นานไปเยอะเลยอะ สองจุดหก นี่ก็รู้สึกนานอยู่ดีแต่ก็โอเค เออ Night Stalker ใช้ mana เพิ่มขึ้น อ่า Omniknight นะ damage ค้อนเวลสุดท้ายแรงขึ้นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ได้ลบ cooldown เยอะขึ้นด้วย Omniknight สายทุบต้องมาแล้วอะ แปงโกเลีย Shield Crash cooldown เพิ่มสองวิ roll up สั้นลง nerf นิดเดียวเองอะปังปังโกเลียเก่งมากเลยอะแผงเนี้ยผมว่าปังโกเลีย mid เป็นอะไรที่แบบโหดีกว่าที่คิดเยอะมากเลยนะครับ Shield Crash นี่เป็นหนึ่งใน skill ที่แบบได้ทั้ง damage ทั้ง slow แล้วก็พุ่งตัวไปข้างหน้าไล่ตีต่อได้ แล้ว Swashbuckle พุ่งตามไปจิ้มอีกตีต่อได้อีกโหประมาณเวลแปดเวลเก้าอ่ะผมเห็นไล่ฆ่าทั้งทั้ง map ได้เลยอ่ะ แรงจริง แต่เสียหายอยู่นะไอ้ cooldown สองวินานขึ้นเนี่ย Phantom Lancer นะครับได้ cooldown เร็วขึ้นนิดหน่อยนะพูกิงเกอร์นะ damage ร่างปลอมแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ talent อันนี้ ปัช damage เพิ่มสาม damage block เพิ่มจาก Flesh Heap อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ มันบล็อกเป็นครั้งๆด้วยอันเนี้ยอันเนี้ย แล้วก็ slow เยอะขึ้นนะทับ talent นะ ปักหน้านะ ward shot เบาลงแล้วก็ลด damage น้อยลงด้วยนะ อันนี้ก็ดีนะ ปักหน้านี่ support มันดีไปหน่อย ริกกี้ ริกกี้ cooldown skill Trick of the Trade สั้นลงนิดนึง Shadow Demon hit damage เพิ่ม hit damage คือ damage จังหวะที่กระแทกศัตรูอะเพิ่มขึ้นสิบนะครับ Shadow Fiend Fear ได้นานขึ้น Silencer strength น้อยลงใช้ mana น้อยลง เปลี่ยนน้อยมากเลยอะเปลี่ยนน้อยกว่าที่คิดอีกนะ patch เนี่ย Slark ได้ damage เพิ่มนิดเดียวนะครับ แล้วก็ Essence Shift ดูด stat เวลแรกนานขึ้นแต่เวลสุดท้ายสั้นลง โอ้โห สรุปมึงโดน nerf อยู่ดี late game ดูด stat เหลือ แปดสิบ วิจากร้อยวิ อะไรวะเนี่ย Slark นี่ก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครเล่นอยู่แล้วนะ ไป nerf ไป nerf ตรงนี้ทำไมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน Sniper ulti แรงขึ้นอีกนะเจ็ดร้อย damage แล้วนะครับ Sven ตีแรงขึ้น สิบ Techies ได้เงินจาก Proximity Mine น้อยลงเหรอ ลดต้านเวทมากขึ้นโอ้ระเบิดแรงขึ้นไง คิดง่ายๆก็ระเบิดแรงขึ้น Terrorblade นะครับก็ได้ buff เหมือนกันนะ Metamorphosis แล้ว damage เพิ่มขึ้นนะครับ เวลแรกๆแรงใช้ได้นะ ช่วงเวลหนึ่งเวลสองมันจะมีภาพ Terrorblade กด skill แปลงร่างไล่ตีคนในเลนอ่ะ อันนี้น่าจะมีผลอยู่เพราะมันแรงขึ้นตั้งฮิตละสิบห้าเลยนะครับตรงนี้นะ Timbersaw strength เพิ่ม แล้วก็ลดระยะที่ไม่ใช่ลงนิดหน่อย เฮ้ย Timbersaw ได้ buff ว่ะ ไม่น่าเชื่อคือคือระยะสั้นลงเนี่ยมันก็เป็น nerf แหละ แต่ผมว่า strength เพิ่มขึ้นนะช่วงต้นเกมก็ดีนะ แล้ว Timbersaw ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ไม่ชอบโดนไล่ที่สุดคือเวลหนึ่ง ถ้าผ่านไปได้เนี่ยดีมากเลยอะ Tinker Defense Matrix Cast Range ไกลขึ้น Warp Flare skill อะไรวะเนี่ย Warp Flare เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี skill นี้ในเกมด้วยเหรอ
Greetings.
โอ้ skill ใหม่ skill shard ใหม่ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะยังยังไม่ได้ทำคลิป Tinker Warp Flare อันนี้เลยอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ warp ศัตรูไปหกร้อยแล้วก็ลดระยะตีระยะโจมตีระยะได้สามวิเอ้ย มีอันนี้ด้วย <laughs> เพิ่งรู้ ตลกจัด ใช้ mana เหลือร้อยเดียวนะ Tusk speed เพิ่ม Ursa Tusk นี่แบบปรับน้อยมากเลยอะแต่ tag team slow มากขึ้นนี้น่าจะดีนะ เก่งขึ้นนะครับ Tusk เนี่ย sup สี่สายไล่ฆ่าเนี่ย patch ก่อนอันนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ Ursa move speed slow เพิ่มนะจาก Earth Shock นะเวลแรกๆ น่าจะเลนดีขึ้นนะ ผมว่าฮีโร่อย่าง Ursa เนี่ยก็ดีเวลาที่ศัตรูเนี่ยเติมยาแพงขึ้นอ่ะ เพราะ Ursa เนี่ยสามารถไปไปข่วนแลกเลือดกับเขาได้ไง คือตัวไหนก็ตามที่ยืน trade เก่งๆอ่ะ ผมว่าน่าจะเก่งขึ้นนะแบบ Legion Commander เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่นึกถึงที่ patch ก่อนนั้นเนี่ยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะนะ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราอัพสามดูดเลือดได้อะไรเงี้ยมันน่าจะดีนะในเลนอะ Vengeful เป็น damage เพิ่มสองนะครับ Visage damage ต่อชาร์จโซซัมชันลดลง Warlock เดินไวขึ้นนะ Upheaval slow เยอะขึ้นเวลแรกๆ cast range สั้นลง แล้ว nerf ทำไมเนี่ย แล้ว nerf Warlock ทำไม แค่นี้ก็ไม่มีใครเล่นอยู่แล้ว แล้ว nerf ระยะ ulti ทำไมครับเนี่ย โอ้โห อะไร patch นี้นี่มันหลายอันแล้วนะ ที่แม่งแบบแปลกๆเนี่ย nerf ทำไมเนี่ย ผมว่า Warlock ไล่ golem ไกลๆก็ดีนะมันจะได้ปลอดภัยไง มันจะได้ไม่ไม่โดนฆ่าง่ายๆอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ากูต้องเดินใกล้กันอีกตั้งสองร้อยอ่ะ โอ้โห บ้าบอ ไอ้ที่ buff มานี่เสียเปล่าเลย แต่ไอเดินไวขึ้นสิบนี่ก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่นะ Weaver จะเป็น attack แรงขึ้นนะครับ เออ Windranger <laughs> ฟันลมฟันลมโดน nerf เออฟันลมจากเบอร์สามเหลือเบอร์สองจุดเก้าโดน nerf ลงแค่สิบเองคือ ลมอ่ะพัดพัดช้าลงแค่สิบเองนะก็น่าก็พัดแรงอยู่ดีนะ พัดแรงอยู่ดี วินไอ Witch Doctor นะ cooldown ulti สั้นลง Maledict burst damage talent แรงขึ้น ซุดในเวลาเพิ่มขึ้นตรงนี้น่าจะเป็น slow นะ slow นานขึ้น แค่นี้เองนะ ปรับฮีโร่น้อยมากนะครับ อ่านมาเนี่ยไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวไหนโดนปรับแรงๆเท่าไหร่เลยอะนะ เออ อะไรวะ เศร้าจัง เอาจริงมันเป็น patch ที่แบบปรับน้อยกว่าที่คิดนะ เออ Chaos Knight ก็โดน nerf นิดเดียวเองอะเออ มีตัวไหนอีกโกงๆ ไม่มีฮีโร่ตัวไหนรู้สึกโดน nerf แรงๆเลยสักตัว แต่ก็มี buff ตัวที่ไม่ค่อยฮิต ประมาณหนึ่งซึ่งก็ไม่แย่ หลักๆเนี่ยที่ดู nerf ไปเนี่ยก็เนี่ย Wraith Pact บี เค บี พวกนี้แหละนูไอ Healing Salve นี่แหละที่น่าจะมีความแบบเปลี่ยนแปลงบางอย่างนูสลิสแมนอย่างเงี้ยก็เหมือน nerf Storm เนี่ยเอาจริง Storm เนี่ยอาจจะโดนแรงที่สุดใน patch เลยด้วยซ้ำเพราะว่า ไม่ได้โดน nerf ในเรื่องของฮีโร่แต่ไป nerf item หลักแทนนะ ประมาณนี้สำหรับ patch นี้ เออ จะบอกว่าผิดหวังเล็กน้อยก็ได้ แต่ก็ต้องมาดูว่าที่ปรับ บี เค บี ปรับ Healing Salve เนี่ยจะส่งผลแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูกันนะครับในการแข่งขันใน ดี พี ซี ต่อไปนะ เดี๋ยวลาก่อยก็จะมาพากย์ต่อเนื่องนะวันที่ สิบห้า นะครับ รวมถึงมีคลิปเช่นกันนะแบกอย่างโปร patch เจ็ดจุดสามหนึ่ง ดี นะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทุกคนเนี่ยคิดคิดเห็นยังไงกับ patch เจ็ดจุดสามหนึ่ง ดี บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม วันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ